ครับผมนี่ก็เป็น เส้นทางนะครับที่เขา สวนป่าปูเหลี่ยมนะครับ น้ำท่วมครับปีกายกระท่วมบ่ฮ้อนนี่นะครับแต่ปีกายท่วมน้อยแต่ปีนี้ท่วมหลายครับผม ท่วมที่นี่บ่เห็นหยังเลยนะครับเนาะ ส่วนนี้ผมก็ได้ปลูกป่าไว้นะครับ2 ไร่ แต่ที่เหลือเตรียมขุดโคกหนองนานะครับแต่ว่าขุดบ่แล้วนะครับฝนตกก่อนนะครับ ก็เลยได้มา ตอนน้ำท่วมเนี่ยเบิ่ง นี่เป็นป่าเก่าของ มีสหายสายเขียวนะครับอีกฝั่งหนึ่ง คันมีเรือสิพอดีเลยครับพี่น้องเลย ขนาดทางรถแล่นนะครับ เราดูน้ำหลากนะครับเนาะน้ำฝนน้ำหลาก น้ำฝนบวกกับน้ำเขื่อนนะครับที่เขามา แต่คิดว่าคือสิลงไปยากนะครับเดี๋ยวหาทางเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นทางสูง แจ็คเขามาหยังครับผมพาพี่น้องมาเมืองยังเด้ง <laughs> สวนป่าย่างนะครับเนาะป่าย่าง พารากับสวนปาล์มครับ ปีนี้ท่วมคักครับสุปีบ่มีท่วมเด้สุปียังพอย่างไหนรถแล่นไหนครับนี่เป็นถนนนะครับเนาะ ปีนี้เซ็ตเลยครับตัวกองดองเลย สวนป่าผมอยู่ใน2 ไร่จักสิจมอยู่ในน้ำเลยครับ น้ำท่วมบุตรแล้วครับ แถวนี้ก็สิเป็นต้นไม้กับมีพยุงนะครับพยุงกับต้นพะยอมนะครับ ต้นสะแบง เนี่ยเป็นบางหม่องนะครับเนาะ บางต้นก็ใหญ่ต้นก็น้อยต้นเป็นต้นพยุงโอ้ต้นประดู่ครับ ประมาณ30 ปีครับตัวนี้30 ถึง 40นี่แหละ30ต้นๆ นี่ก็เป็นสวนปาล์มครับสวนปาล์มของ คนในบ้านนี่แหละครับ นี่ครับมามึงสวนป่าผมนะครับเนาะที่ว่าน้ำท่วมปีใกล้กับท่วมครับ แต่ปีนี้ท่วมกว่าปีใกล้อีก นี่มีการมาใส่หม่องไว้นี่ คนมาใส่หม่องใส่ตะไคร่ดักป่าครับ เบิ้งมันถือบ่ อู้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 ถือยังนะ งูละเอียน โอ้ถือขี้เดือนครับผมพี่น้องถือปลาเข็ง มองไผ่เลือกนี่ใส่ไว้นี่ไว้ให้มายามบ่ครับ นี่ครับคือสวนป่าของผม ที่เฮ็ดไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่น้ำท่วมไปแล้วนะครับ ก็อยู่ ประมาณ2 ไร่ครับมีป่าไผ่กับป่าไม้พร้อมกันแต่ว่าต้นไม้สิรอดเนี่ยแล้วครับเพราะว่ามัน2 ปีนะครับ โอกาสปีหน้านี่แค่ว่าสิมาขุดเป็นคู่เป็นขั้นครับปลูกข้างบนนะครับ ปลูกบนคู่เลยนะครับบ่ได้ปลูกต่ำแบบนี้ ที่เหลือก็ให้เป็นคลอง จัดการเป็นคลองเลยครับ ไมโครเขามาวังพฤษภานี่วังมิถุนายนนี่ครับบ่ได้ จมครับไม่ค่อยจมก็เลยยกเลิกนะครับ คดเดมือ2 มือก็เลยยกเลิกเลยครับ คิดว่าการแม่นแก่โดยการ ขุดขั้นครับขุดขั้นหลอกขึ้นกาสีพ้นจากน้ำนะครับแล้วต้นไม้สีใหญ่นะครับ คิดว่านะครับเนาะ โอ้ กล้ากับห้อง ฝนสิตกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคงเสด็จ แท้ทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นป่าไผ่นะครับน้องป่าไผ่ครับต้นไม้ผสมกัน ขอไปเบิ่งอีกบ่ไกลๆบ่นะฮึ เอาพอไปได้ครับผม บ่ฮอดเอวครับผมฮอดแค่ งามขา เย็นไข่เลยพี่น้อง <laughs> สายเขียวนะครับจำไว้นะครับเด้อปลูก ต้นไม้นี่ครับต้นนี้ที่จริงเป็นโคกนะครับแต่ว่าบังเอิญ ปีนี้ท่วมหนักครับ ต้นไม้รู้สึกว่าสิจมในน้ำไหลนะครับเนาะ ก็คิดว่าอีก3 มื้อหรือ2 มื้อคันฝนบ่ตกนะครับหรือน้ำเขื่อนบ่ลงมาอีกก็คือสิรอดนะครับต้นไม้ ต้นแดงครับ ที่โพน้ำนี่ต้นยางนาครับที่ เห็นนะครับยางนานี่สู้น้ำได้ครับมาปีที่2นะครับยางนานี่ ในแดงกับปีที่2นะครับ ที่เหลือบางหุ่นไปบ่ได้ครับต้องใส่เรือ น้ำท่วมเย็นไข่เลยครับพี่น้องโอ้ย2 คืนแล้วครับนี่ มองนี้นะครับเป็นทางครับทางรถแล่นนะครับแต่ว่า ไปบ่รอดนะครับ อู้ปลาขาวปลาขาว พูดไปยังดึกๆอยู่พูด หลังย่ามองเขาเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ยจะมองไผดอกใส่ไว้ ย่ามมันซื้อๆเด้อบ่ได้เอาดอก <laughs> อันนี้ไส้เดือนครับไส้เดือนมันตาย ใช่ล่ะป้ายังดึกๆอยู่เหมือนไดล่ะ พึบพึบพึบ ปลาสลิดครับปลาสลิดครับ โอ้ยมองทีนะครับเนาะมันก็ถือปลาแบบนี้แหละครับนิดหน่อย กลับแล้วครับผมเย็นไข่แล้ว โอ้ย ตอนนี้เป็นโคกนะครับเนาะเป็นโคกแต่ว่าตอนนี้เป็นน้ำแล้วเต็ม มองว่างน้ำไม่หลายเลยครับเจ้าว่านเขานะครับแต่ว่าขึ้นสิบได้แค่เป็นถ่วมพอ10 มือนะครับ นี่ขึ้นที่2แล้วครับผม คิดว่าสีเมาหาต้นนะครับต้นอย่างนะต้นบกมุงมังนะครับ น้ำท่วมแล้วก็คงสินำรถที่มาเอานะครับไปปลูกไว้ หรือภาษาภาคกลางเอิ้นต้นมังมีนะครับเนาะภาษา พวกประเทศต้นไม้คุณล้อมครับ แต่บ้านผมเอิ้นต้นมุงมังนะบักมุงมัง เดี๋ยวพายางเมืองครับมันมียังมีบ่ ท่วมคักท่วมแน่พี่น้องเอ้ย นี่ครับต้นมุงมังนะครับ ทนน้ำทนแรงครับผมเคยปลูกไว้ นี่ก็อยู่ประมาณปีกว่าครับตัวนี้แต่มันเกิดเองครับผมต้องมาขุดหลอมเอา ขุดหลอมไปแล้วมันสิตายช่วงใดครับพอไปมันก็สิฟื้นประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ฟื้นปงใบใหม่ครับ แถวนี้มีหลายครับเดี๋ยวสิมาขุดเอาช่วงน้ำลดก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกทีหนึง ว่าช่วงน้ำลดมีหยังเกิดขึ้นแถวนี้แล้วก็มันลึกมันตื้นส่ำใดนะครับ นี่ต้น อย่างล่ะหินนรงค์ สูงครับมันสูงแข่งกับต้นยางพาราครับ พอต้นยางพาราสูงครับมันก็เลยสูงแข่งกัน เป็นไม้ที่ตรงนะครับให้ได้ไม้ตรงเลยครับปลูกทินนรงค์ปลูกที่ที่ครับผม เมืองธนาคารต้องปลูกที่ที่ แนวความคิดเนาะครับเนาะอาจจะเป็นการ วิกฤตให้เป็นโอกาสว่ามาสมควรปลูกแบบไหนนะครับเมืองนะครับตรงเป๊ะเลยครับ ไม้ก็ยาวครับประมาณ10 เมตรได้นะครับ สู่แข่งกันครับอัน อะไรล่ะยางพารา น่าคิดนะครับน่าสิปลูกไว้นะครับเนาะทินนรงค์ ต้นใดมันโง่มันโกงก็อย่าเอามันนะครับตัดออกแถวนั้นครับไม้ตรงๆเลยครับนะ ต้นดำๆนะครับต้นทินนรงค์นะครับ เป็นบ้าเมื่อนี้ครับเป็นบ้ามาไทย น้ำถ่วมมาไทยก็ใหม่พี่น้องเบิ่ง มีหม่องไป มาหน้ากับเขาบ่ได้ครับน้ำถ่วมเบิด ทั้งสองหม่อง โอ้ตัวนี้เสียดายครับมีคนมาตัด หินนรงค์นะครับมีคนมาตัดไปเห็นทางเดิน เจ้าของเพิ่นคือสิบ่ได้ตัดดอกครับสิเป็นผู้อื่นเพราะว่าเป็นเจ้าของเพิ่นเป็นเจ๊กอยู่ในขุขันนะครับเป็นเจ๊ก ผมบ่เคยมาเบิ่งครับมันโดนมาเทื่อหนึ่งปีหนึ่งมาสองเทื่อเลยมั้งผมเห็น นี่ครับกฐินนรงค์นะครับเป็นไม้ที่สู้น้ำสู้แล้งได้นะครับ ซื้อครับเพิ่นอยู่ในหม่องใดในสูงแล้วก็มันก็สูงนํครับมันเกิดที่หลังนะครับเนาะไม้บ่ได้ปลูก น่าปลูกนะครับเพราะว่าไม้งามครับ ผมเคยพาแล้วไม้เนื้องามครับ ตัวนี้ประมาณ2 ถึง 3 ปีเอ้ย3 ถึง 4 ปีเนาะครับเนาะ7 ปี 8 ปีก็ได้ใช้ประโยชน์ นี่ตัวหนึ่งครับมันบ่ซื้อนะครับแต่ว่าพอได้ บ่ตรง น่าคิดนะครับน่าคิดพอได้มีสวนยางพารา ปลูกกฐินนรงค์ไว้ครับได้ใช้เร็ว มาห้องกรีด ยางพาราไปนำกฐินนรงค์ก็เป็นใบเป็นปุ๋ยให้ ยางพารานะครับ น่าคิดนะครับน่าติดตามเบิ่งว่ามันเป็นแนวไหน เป็นของข้อคิดใหม่นะครับยางหน้าหินนรงค์พวกนี้นะครับ แต่ยูคาก็เกิดได้ครับแต่ว่ามันสูงเกินเบิ่ง คาต้นขาวๆนะครับ นี่คือต้นยูคาครับ คู่กับพะยอม เดี๋ยวพามึงพะยอมไกลๆครับผม โอ้ยจากบ้านยังเด้อพี่น้องเลยพาพี่น้องมายังน้ำท่วม น้ำกับเทโอครับผมแถวนี้แต่ว่าลงขึ้นมาเลยทั้งโคกนะครับทั้งโคกทั้งสูง นี่ก็เป็นยูคานะครับ ประมาณเกือบ20 เมตรครับ15 เมตรเนี่ยประมาณนี้ครับ สูงนะครับแต่ว่าต้นนี้เป็นปกพะยอมครับผม ไม้พะยอมเป็นไม้เจ้าถิ่นอยู่แถวนี้นะครับมีแมนอยู่นี่ คันขุดล้อมก็ได้หลายตั้งอยู่นะครับนี่หลายบาทไม้พะยอมต้นนี้ ไม้ทรงพุ่มงามครับเป็นตะปลูก ที่ไว้ให้มันขึ้นสิละครับแต่ว่าอันนี้มันเกิดเองมันก็ประมาณเม็ดครึ่งนะครับเนาะ ต้นห่างประมาณเม็ดครึ่ง ตอนนี้เม็ดหนึ่งครับ มันแซมเลยกับกกย่าง ยางพารานะครับ ตัวนี้เป็นยางพาราครับแต่ขึ้นบ่ได้ แม่นบ่ แม่นครับตัวยางพาราครับตัวนี้ ขึ้นบ่ได้สู้ไม้พะยอมบ่ได้ครับ สวยงามนะครับเนาะจากต้นอยู่นี่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8ต้นครับ7ต้นนะครับ8ก็ต้นนิดหน่อยครับ ลำต้นงามครับมันขึ้นคูแข่งกันเลยครับแข่งกัน บ่งอบ่เงาะนะครับนี่การขุดล้อมได้หลายเงินเลยครับนี่ หลายพันบาทนะครับเขาปลูกนะครับไม้พะยอม ใหม่ๆมันอาจสิบ่งามนะครับแต่ว่าต้นมันใหญ่ขึ้นมันวิดแล้วมันสิตรงนะครับพวกนี้ เดี๋ยวพามึงต้นแม่มันครับนี่ลูกมันครับ ต้นน้อยมันสิเป็นจังซี่ครับแต่น้อยๆอาจจะบ่ใหญ่แต่ว่าพอมันใหญ่ขึ้นแล้วนี่รับรองครับซื่อครับตรงเลย นี่คือต้นแมวเนาะ ต้นแม่มันอยู่ฝั่งทางพี่น้องผมครับ แต่ลูกมันปลิวไปใส่ยางนาเขาใส่ยางพาราเขาครับ นี่คือต้นแม่ของพะยอมนะครับต้นประมาณ ผมคิดว่าประมาณ50 ปีนะครับต้นนี้ พอผมเป็นเด็กหน่อยอะ เห็นเลยนะครับผมมาหน้าสมัยอายุ9 ปี 10 ปีนะครับ8 ปี 10 ปีนี่แหละประมาณนี้ผมมาเห็น มีตัวหนึ่งอยู่ในหน้าผมครับอยู่พื้นที่ของผมปลูกนะครับ นี่เป็นของญาติ ของหนานะครับ ประมาณ50 ปีผมว่า ก็โอบหนึ่งครับคนโอบหนึ่ง ครับคลิปนี้ก็คงสิหยุดไว้แค่นี้นะครับเนาะเพราะน้ำท่วมขั้นแล้วครับเริ่มขั้น ครับผม